มีเหลืองก็มีเหลือง
เออ
มีเรื่อง
ไม่มีอะไรเราไม่ต้องการอะไรกับนายเลย เออเราว่าแบบเนี้ยอันนี้ถือครับเอออันเนี้ยถูกต้องเลยล่ะเราจะลงแล้วล่ะเออ
ถือไว้แล้วร้องไปด้วยแล้วไปจากไปด้วยนะครับหน้าเวที
นก
ได้ครับ
เรามาอยู่ในที่ของเราสองคนเถอะ
พร้อมก็
อ่ะน้องนิวเราไปช่วยน้องน็อตด้วยดีไหมหรือไง นะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณดิวครับขอบคุณดิวและโน้ตครับ
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
ที่ขึ้นมาคืออยากมาร้องเพลงคู่ทุกคนฟังกันครับ
เพลงอะไรเพลงอะไร
อยากฟังเพลงอะไร
เพลงนี้ไม่ใช่แน่ๆ
ไม่ใช่
เพลงนี้ไม่ใช่แน่ๆ
เอานี้ไง เอาอันเนี้ยลูกทุ่งอ่ะ
เพลงอะไรครับ
พี่ออมครับหน้าตาผมสองคนเหมือนแนวลูกทุ่งเหรอครับ มันโอ้โหพี่
ฉันอยากฟังเนี้ยหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ
มาทำบุญแล้วยังจะฆ่ากันอีก
เดี๋ยวได้ไหมใครอยากฟังพี่อ้อมร้องเพลงยกมือ เดี๋ยวว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่พี่อ้อมจะร้องเพลงกับโตโน่
เดี๋ยวพี่อ้อมร้องแล้วผมกับลิ้นจะเป็นแดนเซอร์ให้
อย่าฆ่าตัวตาย
นี่ถ้าน้ำไม่ท่วมนะครับเราจะไม่ได้เห็นอ้อมพิยดาร้องเพลงนะครับเนี่ย
เอ้ยร้องไม่ได้แปลว่าร้องไม่ได้
ถือว่ามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอยู่
อ่ะหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือไหม
ครับผมโอเคพร้อม music
เอา
อ่ะผู้หญิงใครเป็นใคร
เดี๋ยว เอาจริงเหรอฮะเนี่ย
จริง เอาจริงๆใครจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือ
มาเลยครับ มา